ดูวอลเลย์บอลสด ไทยเกาหลีใต้เวิร์กพอยท์ถ่ายทอดสดวอลเลย์บอลคัดโอลิมปิก ดูวอลเลย์บอลสด ไทยเกาหลีใต้เวิร์กพอยท์ถ่ายทอดสดวอลเลย์บอลคัดโอลิมปิก ยังตราตรึงในหัวใจคนไทยและแฟนๆวอลเลย์บอลสาวไทยทั่วโลกหลังจากที่วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย เอาชนะวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติโปแลนด์ซึ่งเป็นหนึ่งในสามเจ้าภาพในการจัดการแข่งขัน วอลเลย์บอลคัดโอลิมปิก Road to Paris 2024 FIVB Volleyball Women's Olympic Qualification Tournament สาวไทยเอาชนะโปแลนด์ 3-2 เซต 25-18 7-25 25-22 23-25 15-12 แม้หนทางจะริบหรี่แล้วสำหรับการจะเป็นทีมที่ติด 1-2 ทีมที่จะได้ไปโอลิมปิก 2024 ที่ปารีสประเทศฝรั่งเศสแบบอัตโนมัติแต่สาวไทยก็ยังพอจะมีลุ้นที่จะไปโอลิมปิกปารีสเกม 2024 ซึ่งพวกเธอจะต้องเป็นทีมที่อันดับโลกดีที่สุดในเอเชียเพื่อคว้าตั๋วและต้องลุ้นให้จีนและ ญี่ปุ่นทำผลงานให้ได้เป็น 1-2 ในรายการคัดโอลิมปิกนี้2อันดับในตารางกลุ่มสาวไทยหลังชนะโปแลนด์ในบ้านยังมีเซอร์ไพรส์อีกคู่ สำหรับสาวไทยอันดับแรกคือต้องไม่แพ้ให้กับ3ทีมชาติที่เหลือในทัวร์นาเมนต์ซึ่งประกอบไปด้วย สโลวีเนียเกาหลีและโคลอมเบียและถ้าให้ดูจากผลงานของแต่ละทีมแล้ว สาวไทยมีโอกาสสูงที่จะชนะแบบไม่เสียเซตให้กับทีมใดเลยนับจากนี้ โปรแกรมวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยวันนี้วันที่ 23 กันยายน 66 เวลา 19:30 น.ไทยพบเกาหลีใต้รับชมได้ทางช่อง Workpoint TV และ AIS Play มากกว่ามากกว่ามากกว่าดูวอลเลย์บอลสดน้อยกว่าน้อยกว่าน้อยกว่า ไทยพบเกาหลีใต้รับชมถ่ายทอดสดไทยพบเกาหลีใต้รับชมถ่ายทอดสดไทยพบเกาหลีใต้รับชมถ่ายทอดสด